ถ้าใครจะใส่ซุปก้อนก็ใส่ลงไปช่วงนี้ได้เลยนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ 2 ต้นค่ะ ข่านะคะ ตามชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของสมุนไพรนะคะ หอมแดงค่ะ หอมแดงใส่เยอะหน่อยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเห็ดนางฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ พริกจินดาแดงนะคะ ทุบหยาบๆค่ะ ตอนนี้ก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันก่อนเลยด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้แบบนี้ให้เดือดนะคะ พอเดือดนะคะ ถ้ามีฟองด้านหน้าก็ช้อนฟองด้านหน้าออกนะคะ ทำการปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ 1 ทัพพีนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวต้มยำนะคะ ความเค็มก็ชิมดูนะคะ ตะกี้เราใส่เกลือป่นลงไปแล้ว ตอนนี้เราก็เพิ่มน้ำปลาลงไปเพื่อความหอมนะคะ ของตัวต้มยำค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของพริกสดค่ะ ทุบนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ถ้าใครมีใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มความร้อนแรงให้กับตัวต้มยำของเราค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวสดนะคะ แม่อุ๊ใส่ลงไป 2 ทัพพีนะคะ แล้วก็ปิดไฟพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูต้มยำทะเลน้ำใสนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ สำหรับเมนูแบบนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดซดน้ำต้มยำก็คล่องคอนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ